นี่ถ้าจะโรคจิตขนาดเนี้ยไปตายไหนก็ไปนะไอ้กบ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
อ้าวยอยทำแบบเนี้ยแฟนคลับก็หายหมดสิ
โอ๊ยแฟนคลับจิตป่วยแบบนั้นอะหนูไม่สบอารมณ์ด้วยหรอกคุณแม่
แต่ว่าคุณกบอะเขาเปย์ลูกมากเลยนะลูกไปแช่ให้เขาตายแบบเนี้ยแล้วใครเขาจะมาเปย์
ก็ช่างสิหนูรู้แค่ว่าอย่ามาล้ำเส้นเรื่องส่วนตัวของหนูก็พอวันนี้ไปหาเพื่อนนะไม่กลับ
เอ้า
โอ๊ย โอ๊ย ถ้าผมตายแล้วคุณจะรักผมไหม ฮัลโหลครับแม่ ผมกบนะครับเดี๋ยวผมจะโอนเงินไปให้ support ออยเป็นก้อนสุดท้ายนะครับฝากบอกออยให้ผมด้วยนะครับว่าผมรักออยมากผมรักออยจริงๆนะครับ ผมจะอยู่กับคุณตลอดไป
แม่ออยบอกแล้วไงว่าวันนี้ออยไม่กลับแล้วออยก็บอกแม่แล้วนะว่ายังไงไอ้กบมันก็ไม่ตายหรอก
แต่ว่าคุณกบอะเขาโทรมาลาแม่จริงๆนะ
แม่ก็เชื่อเนาะมันเรียกร้องความสนใจสิไม่ว่าแม่ไปออกไปก่อนหนูอยากพักผ่อนอะ อาบน้ำดีกว่า คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
ออย ออย
อะไรวะ
พี่รักออยนะ พี่รักมากด้วย
แม่ แม่ช่วยหนูด้วย แกเข้ามาได้ไงอะแกออกไปเลยนะ
ไหนแกบอกว่าถ้าพี่ตาย แกจะรักพี่ไงนี่ไงพี่ตายแล้วรักสิ รักพี่สิ
ฉันขอโทษฉันขอโทษฉันปากหนักไปอะต่อจากเนี้ยฉันจะไม่แช่งไม่ด่าใครแล้วฉันขอโทษ
มานะออย มาอยู่กับพี่นะ
ไม่
มา
ช่วยหนูด้วยอ่ะ มันเข้ามาในห้องหนูอ่ะ มันจะทำร้ายหนูอ่ะแม่
ออยลูก คุณกบอ่ะเขาไม่ได้เข้ามาทำร้ายลูกหรอกนะ
ใช่ครับ ถึงผมจะคลั่งน้องออยขนาดไหนนะ แต่ผมก็อยากจะให้น้องออยรักษาน้ำใจแฟนคลับไว้บ้าง
ออยขอโทษนะคะ ที่ออยดูถูกความรักของแฟนคลับทุกคนอะแล้วก็รวมไปถึงความรักของแม่ด้วย
แม่ดีใจนะที่ออยคิดได้ และต้องขอบคุณคุณกบด้วยนะคะที่ชื่นชอบในตัวลูกสาวของดิฉัน
ไม่เป็นไรครับ ไม่ว่าน้องออยจะเป็นยังไง ผมก็ยังจะ support พวกคุณสองคนตลอดไป ถ้าอย่างนั้นผมไม่รบกวนเวลาพวกคุณแล้วนะครับ ไว้เจอกันในไลฟ์สดนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
บ๊ายบาย
หนูรักคุณแม่นะคะ
แม่ก็รักออยจ้ะ